ครับทุเรียนที่เห็นต้นนี้ มีอายุ2 ปีครึ่งนะครับ เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับเพิ่งปลูกไว้ หลังบ้านรุ่นแรกๆนะครับ แต่ก่อนน้ำยังไม่ได้ต่อท่อนะครับก็ปล่อย ให้ น้ำจากเครื่องซักผ้านะครับ ให้ลงมาที่ ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็ได้ต่อ ท่อน้ำนะครับ เพื่อ ให้ต้นทุเรียนตัวนี้ได้มีน้ำที่ อุดมสมบูรณ์น้ำที่สะอาดนะครับตอนนี้ก็ได้รับการพัฒนานะครับ ก็ออกดอกปีนี้ครับปีแรกนะครับ ก็ ดูดอกครับนะดอกนะฮะ2 ปีครึ่ง ดอก2ช่อนะครับ ก็ความสมบูรณ์ก็อยู่ ระดับปานกลางนะครับก็ไม่สมบูรณ์อะไรเพราะ เรายังไม่รู้ขั้นตอนอะไรมากนักเพียงเพิ่งเรื่องศึกษาหาความรู้ได้ไม่กี่ปี นะครับยัง ประสบการณ์ก็ยังไม่ค่อยมี นะครับ ก็ ทุเรียนต้นนี้ ก็เพิ่ง2 ปีครึ่งนะครับออกดอกแล้ว ก็ลองเอาจะไว้ลูกสักลูก2ลูกนะครับ นี่ตอนนี้กำลัง เข้ามานะครับ ทุเรียนต้นนี้ ก็สวยนะครับ